Zoom in.
โอ้ย เพื่อนๆ ผึ้ง It's a bee. What name?
Bijen. Dit zijn wespen.
Why? Western Vietnam what? ภาษาไทย โอ้ยเยอะมากเลยทุกคน ได้จ้าง <laughs> คน ได้จ้างบริษัทมาฉีดให้มันตาย โอ้ I hope they don't go to the mountain now. Kill
Nee, nee.
these people. What is the fail? โอ้ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พี่นุ่นเอาให้จะมาเบิ่งต่อจ้า <laughs> ต่อตอดไอ้คนสวนพี่นุ่นจ้ามื้อนี้ ตอดไป4-5หม้องพู้นหัวกะปูดตากะโตบ เลาบอกว่ามันมีต่ออยู่บ้านก็เลยบ่รู้ว่าอยู่หม้องใด พี่นุ่นเห็นแล้วจ้ะ มันอยู่ตรงนี้เองนะ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ มันอยู่ขอนไม้แหม พ่อใหญ่พี่นุ่นก็เลยไปโทรบอกบริษัทพวกกำจัดต่อแตนเนาะจ้ะเนาะ ผึ้งพวกนี้ มาฉีด มาฆ่ามันจ้ะเพราะว่ามันอันตราย อุ้ยหลายแท้ๆเลยทุกคน เราย่างมาหาคนสวนเราย่างมาหาตาตูบ คือจากหัวเราอยู่ เห็นบ่จ้ะมันกำลังสิตายเนี่ย ต่อจ้ะมันถูกยาเนาะมันสิกำลังสิตาย โอ้มันบินมองๆเอาๆๆมีหลายเด้อจ้ะอยู่พู้นน่ะหลายคักเนี่ยพี่นุ่นก็ย้านเพราะพี่นุ่นเดะบ่กล้าเข้าใกล้โอ้โอ้มันบินไปนี่มันบินมาหลบๆๆๆๆอยู่ไสก็ยากเนาะจ้ะเนาะมีแตนมีต่อ ตอดเป็นพิษ พ่อใหญ่พี่นุ่นโทรบอกบริษัทมาฆ่ามัน ตั้ง90 ยูโรจ้ะ ป๊าด เพิ่นบอกว่าอีกประมาณ2 ชั่วโมงจ้ะมันสิตาย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งจ้ะว่ามันสิตายอีหลีบ่ ฆ่าสัตว์จ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นต้องฆ่าเนาะ มันเป็นอันตรายกับเรา มันหลายมันก็ฆ่ายากเด้บัดนี้เพิ่นน่ะอยู่ในรูน่ะ ในรูไม้อะจ้ะ คนย่างไปย่างมาตรงข้างหลังก็จะอันตรายอีกก็ต้องได้ฆ่าเนาะค่ะเนาะ โอ้เนาะ โอเคจ้า <laughs> มื้อนี้เอาต่อมาให้เบิ่งจ้ะอยู่หลังบ้านพี่นุ่นก็ย่างมาประจำเด้ก็บ่รู้ว่ามันมีคนสวนเลาสงสัยเลาสิไปเฮ็ดความสะอาดตรงนั้นน่ะจ้ะ ตอดเลาเต็มเลยอะจ้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะ